ทุกคนตอนนี้นะอยู่สนามหลวงค่ะ งานมางานเย็นทุรามหาสงกรานต์ค่ะ อันนี้จังหวัดลำปางค่ะ ชนะได้อันดับ2ขบวนพาเหรดอันดับ2ค่ะพี่อันดับ2นี้ที่3ใช่ไหมมาดูชมกันค่ะพี่ ชมกันแบบมืดๆค่ะ นี่ค่ะลำปางสวยมากพี่เห็นของจริงแบบ ดอกไม้เขาใส่ประดิษฐ์อันนี้เลยอะค่ะ นี่นะคะ สวยค่ะสวยค่ะ มืดหน่อยนะพี่ ตามแบบฉบับเรา <laughs> เนี่ยค่ะ เขาใช้ดอกไอเนี้ยพี่บาไม้ยูโรยอะค่ะ ไปย้อมสีด้วยแล้วก็ของจริงสีเดิมด้วยค่ะเนี่ยค่ะ เห็นปะ สวยค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นพญานาคค่ะ นี่ค่ะ ลำปาง นี่ค่ะ สลุงหลวงกองย้ายปีใหม่เมืองค่ะ สวยไหมพี่ เชียงใหม่ นี่ค่ะ พญานาคเขาก็ทำสวยดีนะคะพี่กีบเป็นกีบเลยอะ งานประดิษฐ์ประดอยมากเลยพี่ดูดิ นี่ค่ะได้ที่3ค่ะอันนี้ นี่ค่ะ สวยๆค่ะลำปาง ตรงนี้มืดหน่อยนะพี่ตลาดมืดตลาดมืดอันเนี้ย <laughs> แต่สวยอะพี่แบบ พี่เขาประดิษฐ์ประดอยแบบสวยมากพี่แต่มืดหน่อยนะคะตรงฝั่งเนี้ย นี่ค่ะพญานาคดอกบานไม่รู้โรยที่นาบอกอ่ะพี่เขาก็ไปป่าค่ะ สวยงามมากค่ะสมรักได้รางวัลที่3อะค่ะ
ขอบพระคุณน้ำดื่มสิงห์ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ช้างก็สวยค่ะพี่ไปดูข้างหลังดีกว่าเขามีกองด้วย
คนไทยก็ต้องอุดหนุนสินค้าไทยครับน้ำดื่มตรา
นี่ค่ะ กองปู่จ๋านครลำปางค่ะนี่ค่ะ น่าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกองสะบัดชัยเปล่าอ่ะแต่เคย สมัยอยู่ที่บ้านที่เวลามีงานอ่ะ ได้ดูอยู่ได้เห็นน้องๆเขา ตีให้ดูพี่แบบสวยงามมากค่ะคนต้องเก่งมากอ่ะ เสียงเพราะค่ะตีเป็นจังหวะปึ้งปึ้งปึ้งตีจังหวะเป็นกองค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ของลำปางเหมือนกันค่ะพี่ กองสะบัดชัย นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่กอง พี่หาและจบคลิปนี้ก่อนนะคะกับรางวัลที่2ค่ะขบวนพาเหรด16 จังหวัดค่ะในงานเย็นธุระมหาสงกรานต์ที่สนามหลวงค่ะของจังหวัดลำปางเจ้าค่ะ กองค่ะกองสวยค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ๆคนสวัสดีนะคะ